กินขนมเหรอ กินอะไร
อ่ะโอเล่อ่ะโอเล่เอา
เอาแย่งน้อง
แย่งเขาอ่ะโอเล่อ่ะ อ่ะอันนี้จ้าอ่ะเอาให้น้ำตาลด้วยน้ำตาลด้วย อืม
โม่ให้โม่ด้วยครับ ให้โม่ด้วยครับ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ยโอ้ย
เบิดแล้วเบิดแล้วบัดนี้เหลือซ้ำนี่ละคนละครึ่ง
เฮ้ยขอครับ ขอ
ขอคนละครึ่งอ่ะให้คนละครึ่งเอาให้จ้าไปโบเบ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 แล้ว
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ
วันละ10 บาท
หมดแล้วค่ะ
วันละ10 บาทเลยวันละ10 บาท วันละ10 บาท
ว้ายบ่ทันโมโห